ในครั้งนี้ผม ไม่พูดอะไรมาก ที่เป็นหลักวิเชิงวิชา จะพูดย้ำแต่ เรื่อง พฤติ ของจิต คือลักษณะ ความเป็นไป ของจิต เราเรียกกันว่าพฤติ ของจิตเป็นคำสั้นๆจำง่ายดี พฤติ แปลว่าความเป็นไป ไอ้คำว่าประพฤติประพฤติ คำนั้นมันแปลว่าความเป็นไป อยากจะให้รู้เรื่องหรือรู้จัก ให้สิ่งที่เรียกว่าพฤติของจิต กันให้มากขึ้น จนเพียงพอจนเพียงพอ เพราะว่า ให้ความล้มเหลวมันอยู่ที่ เรา ไม่รู้จักไม่รู้สึก ไม่เห็นชัด ต่อไอ้สิ่งที่เรียกว่าพฤติของจิต เราเพียงแต่ได้ยินได้ฟัง บันทึก เกี่ยวกับพฤติของจิต หลักธรรมะ ข้อความบรรยายธรรมะ หรือการปฏิบัติธรรมะอะไรต่างๆนั่นนะ มันเป็นเพียงบันทึก บันทึกเป็นตัวหนังสือถึงเรื่องราว อันเป็นพฤติของจิต ที่มันมีอยู่ได้เป็นอยู่ได้ หรือเป็นไปแล้วโดยธรรมชาติ ของบุคคลผู้ที่เขาประพฤติปฏิบัติมาแล้ว มันไม่อาจจะเก็บรักษาไว้ โดยวิธีอื่นนอกจากบันทึกไว้ ดังนั้นเราจึงมีแต่บันทึก ขอให้ฟังดีๆบันทึกเรื่อง ว่าจะต้องทำอย่างไร แล้วมันจะมี การเป็นไปของจิตอย่างไร รวมทั้งผล ที่จิตมันได้รับ เมื่อผลที่จิตมันได้รับมันก็ปรากฏ อยู่ที่จิตมีผลต่อจิต ที่เรียกว่ามีเอฟเฟกต์ ต่อจิต ดังนั้นมันก็คือพฤติของจิตด้วยเหมือนกัน แปลว่าทั้งหมดมันไม่มีอะไรนอกจากเรื่องของจิต หรือเมื่อกล่าวโดยแท้จริง นั้นไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนอะไรที่ไหน นอกจากจิตสิ่งเดียว มันเป็นอย่างนั้น มันทำอย่างนี้มันปรุงแต่งอย่างนู้น ทุกเรื่องเลยเป็นเรื่องของจิต หมดตัวชีวิตเองก็ดี หรือว่าทุกอย่างที่มันรวมกัน เป็นชีวิตนี่ก็ดีมันก็เป็นเรื่องของจิต แล้วความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ ต่างๆนานา ที่เราคิดว่าเป็นเรื่องของตัวกูของกูนั่นน่ะมันเป็นเรื่องของจิต ดังนั้นจึงไม่มีอะไรนอกจากจิตไม่มีอะไรนอกจากพฤติของจิต ถ้าไม่เข้ามาสู่จิต ไม่มาเป็นพฤติในจิต มันก็เท่ากับไม่มีคือมันยังไม่มีหรือมันไม่มี นั่นจิตจะรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ คือรู้จักสิ่งรู้สึกต่อสิ่งที่เรียกว่านิพพานนิพพาน มันหมดความร้อน มันเป็นนิพพานอย่างนี้ก็ดี มันเป็นเรื่องของสิ่งสิ่งเดียวคือจิต นั่นที่เราได้เล่าเรียนได้พูดได้ อบรมอะไรกันเนี่ยมันเป็นบันทึกเรื่องของจิต มันยังไม่มีอะไรมากอ่ะมันเป็นแต่การบันทึกเรื่องของจิต จิตของเรายังไม่ได้มีพฤติอย่างนั้น ยังไม่ได้สัมผัสในสิ่งเหล่านั้น เพียงแต่ได้ยินได้ฟัง เรื่องที่เขาบันทึก ไว้ให้ อันมากมายอันมากมายเช่นพระไตรปิฎกทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องบันทึก บันทึกเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า คำตรัสของพระพุทธเจ้าหรือคำพูดของใครก็ตาม มันเป็นเรื่องราวของจิต ที่ได้ผ่านไปแล้ว เมื่อคนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสอย่างไร มันก็เป็นเรื่องในจิตในหัวใจ อะไรทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่เรื่องของบุคคล ตัวตนหรือบุคคลอะไรที่ไหนได้ จิตรู้สึกอย่างไรก็พูดออกมาอย่างนั้นในนามของตัวตนของบุคคล ดังนั้นอยากจะให้เข้าใจ ระบบนี้ ระบบพฤติของจิต ทั้งหมด ที่เราจะ พูดกัน ให้ได้ยินได้ฟัง ให้ได้รู้ให้ได้เข้าใจ ทีนี้สำหรับผมเองผู้พูดนี่ ก็มีอยู่ไม่น้อยที่พูดไปตามบันทึก ยิ่ง สมัยก่อนก่อนนู่นแล้วก็ มันรู้เรื่องจิต ของตนเองน้อยมาก มันจึงพูดไปตามที่ได้ยินได้ฟังได้เล่าได้เรียนมา เคยเป็นครูสอนนักธรรม มันก็สอนตามที่จำได้ และตามที่เข้าใจ ที่สรุปออกมาจากความรู้ตามที่จำได้ ต่อมาเมื่อได้ เปลี่ยน ความรู้ ตามที่จำได้นะ ให้มาเป็นการปฏิบัติ ตามที่จะทำได้ มันก็เกิด ความรู้ธรรมะ จากพฤติของจิต ก่อนเรามีแต่ ความรู้ที่ออกมาจากการเล่าเรียนการจำการคิด คำนวณ แม้การคิดคำนวณนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ออกมาโดยตรงจากไอ้พฤติในจิต ต่อเมื่อมาทำการปฏิบัติ มันจึงเกิดความรู้สึกโดยตรงออกมาจากความรู้สึกของจิต เมื่อมันมีความรู้สึกชนิดที่ถูกต้อง เข้ารูปเข้ารอยกันดี มันก็มีความเห็นแจ้ง แต่ว่ามีส่วนน้อยเต็มที ที่ผมพูดไปตั้งมากมายนั่น มันก็มีส่วน ที่พูดไปโดยความรู้สึก จากภายในจิต พวกฝรั่งบางคน เขาเขียนถึงผม เขาว่าผมมีส่วนของการพูดไปตามความรู้สึก ของจิตอย่างนี้ก็มี ซึ่งในเมืองไทย ก็ไม่ค่อยได้พูดจะไม่สนใจเลยซ้ำ แต่ยังมีพวกฝรั่งบางคนที่เขาเขียนปรากฏอยู่ในหนังสือที่เขาเขียน ว่าผมได้พูดไป จากความรู้สึกที่รู้สึกอยู่ในจิต มันก็มีอยู่ไม่ใช่พูดไปตามไอ้หนังสือ คัมภีร์ตำรับตำรา โดยส่วนเดียว แต่ที่จริงผมก็เคยพูด <laughs> จากตำรับตำราคัมภีร์โดยส่วนเดียวมาเยอะแยะแล้ว มันก็เพิ่งมีในครั้งหลังๆที่จะพูดอะไรออกไป ตามความรู้สึกจากจิต เพราะอะไรที่มันไม่มีในตำราในคัมภีร์แล้วพูดนั่นแหละขอให้รู้แต่ว่า มันพูดออกไปจากความรู้สึกของจิต ซึ่งมันรู้สึกมากถึงขนาดที่เรียกว่าเห็นแจ้งก็มีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่แทงตลอดถึงมรรคผลนิพพานโดยสิ้นเชิง มันก็เห็นแจ้งหรือแทงตลอดในขั้นที่มันเห็นแจ้ง